กลายเป็นกระแสอีกครั้งกับตุ๊กตาลาบูบู้จนต้องหยุดขายชั่วคราว หลัง Pop Mart บอกว่า ได้หยุดจำหน่ายตุ๊กตาตัวนี้ในร้านค้าทั้ง 16 แห่งทั้งอังกฤษจนถึงเดือนมิถุนายน เพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้น หลังจากแฟนๆ และเหล่านักสะสมตุ๊กตา art toy ลาบูบู้ในประเทศอังกฤษ ต่างพากันแสดงความไม่พอใจ หลัง Pop Mart ซึ่งเป็นผู้ผลิตได้นำตุ๊กตานี้ออกจากร้านค้าในอังกฤษทั้งหมด เนื่องจากมีรายงานว่าลูกค้าทะเลาะกันอย่างรุนแรง เพื่อแย่งชิง art toy ตัวนี้ แฟนคลับของลาบูบู้เล่าว่า เธอได้เห็นความโกลาหลในร้าน Pop Mart สาขาสแตรตฟอร์ดในลอนดอน มันตลกมากที่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ผู้คนทะเลาะกันและตะโกนใส่กันจนรู้สึกกลัว เธอบอกว่าเมื่อเธอมาถึงร้าน เธอได้พบกับลูกค้าคนอื่น ๆ ที่ต่อคิวอยู่ข้างนอก ตั้งแต่เวลาตี 3มีหลายคนที่มาตั้งแคมป์ค้างคืนเพื่อรอซื้อลาบูบู และเต็มไปด้วยบรรยากาศเชิงลบ ผู้คนตะโกนว่าไม่มีลาบูบูเหลือแล้ว และฉันยังเห็นพนักงานกับลูกค้าทะเลาะกันด้วย เป็นประสบการณ์ที่แย่มาก น่ากลัวมาก ซึ่งทาง Pop Mart ก็ได้ออกมาชี้แจง แม้ว่าพนักงานของ Pop Mart จะไม่รับบาดเจ็บ แต่เราเลือกที่จะดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆ และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้น โดยหมายถึงการหยุดจำหน่ายลาบูบูชั่วคราว และลาบูบูจะกลับมาวางจำหน่ายตามร้านค้าในเดือนมิถุนายน และขณะนี้เรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับกลไกการเปิดตัวสินค้าใหม่ ที่มีโครงสร้างที่ดีกว่า และยุติธรรมกว่าสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องสำหรับตุ๊กตาลาบูบู เป็น character ที่สร้างสรรค์โดยขาสิงลุง ศิลปินชาวฮ่องกง และได้รับความนิยมอย่างมาก โดยกลายเป็นกระแสฮิตในหมู่ผู้ใช้ TikTok ที่อังกฤษ หลังจากที่คนดังอย่างริฮันน่าและดูอาลิปา ซื้อมาโชว์ในโซเชียลของพวกเธอ ในอังกฤษราคาของลาบูบูอาจอยู่ระหว่าง 13.50 ถึง 50 ปอนด์ หรือประมาณ 590 ถึง 2,200 บาท แต่รุ่นหายากมักถูกนำไปขายต่อในราคาหลายร้อยปอนด์ในเว็บไซต์ เช่น Vinted และ eBay แฟนๆ บนโซเชียลมีเดียไม่พอใจกับการตัดสินใจถอดตุ๊กตานี้ออกจากร้าน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าปลีก บางคนเตือนว่าการหยุดจำหน่ายสินค้าจะยิ่งทำให้มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น การระงับการขายอาจส่งผลให้มีความต้องการเพิ่มขึ้น และเกิดความพยายามในการซื้อตุ๊กตาออนไลน์มากขึ้น แต่ตุ๊กตาเหล่านี้ก็ขายหมดภายในไม่กี่วินาที ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ